มาชมพระ กับอาจารย์ Sutus Munketwit รายการกล้องส่องพระสยาม คนสุโขทัยนะครับ ก็วันนี้ได้นำพระ สุดสวยของ สุโขทัยอีกพิมพ์หนึ่ง ให้ชมกันนะครับ ครับพระพิมพ์นี้เรียกว่าพระอู่ทองหน้าตะกวนกุเขาพนมเพลิงจังหวัดสุโขทัย พระพิมพ์นี้ แตกกุเมื่อปี 2107 ก็เป็น แห่งเดียว ที่อยู่ในกุนี้ นะครับก็ไม่เจอ ที่ไหนในจังหวัดสุโขทัยนะครับมี ที่เขาพนมเพลิงนี่ แห่งเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นพระที่ เป็นศิลปะแบบ ขอดพิมพ์คล้ายๆจะ เป็นพระของ พระพุทธรูปนะ แล้วก็ทำ คนที่แกะพิมพ์นี่สุดสวยปราณีตฝีมือ สุดยอดนะครับ แล้วก็พระพิมพ์นี้พุทธคุณก็แคล้วคลาด คงกระพันชาตรีนะฮะเดี๋ยวมาชม จะมีพิมพ์ใหญ่นะครับ จะมีพิมพ์ใหญ่แล้วก็มีพิมพ์ เล็กลงมาและอันนี้จะเป็นเนื้อดินนะเนื้อดินก็จะมีพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กเหมือนกัน นะ ดูเนื้อชินพิมพ์ใหญ่กันก่อน นะครับ นะฮะอันนี้ก็จะมีเนื้อเกิน หลังก็จะเป็นหลังผ้า เนื้อเกินนี่ส่วนมากจะเป็นพระที่แบบคล้ายๆพิมพ์ที่จะแตก พิมพ์บล็อกแตกอะไรอย่างเงี้ยนะ เนื้อเขาจะ ถ้าเป็น เนื้อชินเนี่ยส่วนมากเนื้อจะระเบิด ครับกว่าพระก็จะเป็นพันปีเนี่ย นะครับเนื้อ นี่เนื้อในนะครับ สวย หน้าอูทอง พระ อันนี้ก็ มีเนื้อเกินแบบคล้ายๆบล็อกแตกนี่ มาดูองค์นี้ องค์นี้จะเห็นชัดเนื้อระเบิด เป็นเนื้อชิน เนี่ยฮะ ดูง่ายฮะ ครับ อู่ทองหน้าตะกวน กุเขาพนมเพลิง ดู พิมพ์เล็กลงมาอีกหน่อยนึง พิมพ์เดียวกันนะครับหน้าเหมือนกันแต่คนละพิมพ์พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ นี่เนื้อชินนะฮะ ครับก็โทรมาคุยกันนะครับกับอาจารย์สุทัศน์ Munketwit เบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ด้านล่างนะ ส่วนมากผมก็จะเน้นให้ดูเนื้อพระกันนะครับจะได้ดูเนื้อพระเป็น นะฮะ เนี่ยพระ กรุ เนื้อชินนะลักษณะจะเป็น จะออกเนื้อระเบิดเขา เนื้อเขาจะเก่าดูง่ายนะ คราบไขคราบอะไรยังอยู่ ครบ นะครับ ผมได้สะสมต่อจากปู่จากพ่อมานะฮะ แล้วก็หาสะสมจากคนเฒ่าคนแก่ นะครับก็ไม่ต่ำกว่า20 ปีไปถึง50 ปีฮะ ผมสะสมมาตั้งแต่อายุ17แล้ว ดูเนื้อดินนะครับ เนี่ยเนื้อดิน จะสวยงาม พระพิมพ์นี้สุดยอด แห่งความสวยงามนะครับ อันนี้คราบจะติดแน่น องค์นี้ก็ได้มาแบบนี้มีหลายองค์เหมือนกันครับไม่ทราบว่าเขาเจาะทำไมนะฮะเนี่ย นะครับ อันนี้ก็พิมพ์เล็กลงมานิดนึง นะครับ หน้าเหมือนกันแต่พิมพ์ไม่เหมือนกันพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ ครับนี่เป็นเนื้อดินนะ มีทั้งเนื้อชิ้นเนื้อดินนะฮะ สวยงาม นะครับโทรมาพูดมาคุยกันกับอาจารย์สุทัศน์ Munketwit เบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ด้านล่างครับ มีถ้าอยากจะให้ พูดคุยทาง ไลน์ก็มี ID Line นะครับอยู่ ให้แล้วนะครับสุทัศน์_2497นะก็ มีหลายท่านนะครับส่งพระมาให้ดูให้นะครับ บางองค์ก็ บางคนก็ถ่ายมาชัดมั่งไม่ชัดมั่งนะครับถ้าไหนที่ถ่ายมาชัดๆเนี่ย ก็จะดูง่ายนะครับผมก็จะบอกไปนะครับ ก็ คนเราอะนะ พระมี หลายกุหลายจังหวัดนะครับบางครั้ง เราก็ไม่เคยเห็นพระ นะครับก็ เรามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้นะฮะ กับท่านที่ชื่นชอบ เรื่องสะสมพระบูชาพระที่จะเอาไปขึ้นคอกัน ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับ